เจ้าแห่งกรุง ลงกา ราชาแห่งพหล ยักษ์ ชายไร รัก ไรใจ มีวันไหว รำพึง มีคิดถึง มีทุกข์ มีสุข มีเกษม มีอิ่มเอมุรา โอ โหราชา แห่งยักษ์ สนาม รัก แพ้ ยักษ์ ประทับรอย มนทิน เจ้าบุรินทร์ ลงกาเศร้า ทอดพระทัย ให้เจ้า สุดท้าย ตายเอง
พี่นโมสวยมากเลย
ฉันก็มีหัวใจ ที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาเลยยังหวั่นไหวกับคำร่ำลา มีหัวใจ ที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งจำให้เพลอยิ่งพบเจอยิ่งจำให้มีน้ำตา ฉันก็มีหัวใจ ที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาไหลอย่างหวั่นไหวกับคำร่ำลา หัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ที่คิดถึงไม่ทำแต่เธอ เพราะเธอมีน้ำตาแค่ไหนก็ไม่หัวใจ
อันตัวเรานั้นคือทศกัณฐ์พระราชาแห่งกรุงลงกาเออเอยไม่เก่งภาษาเจรจาไม่ไพเราะเท่าไรนะ ข้าไม่เคยจะร้องเพลงรักเรือรู้จักข้าไม่เคยจะร้องเพลงร็อกถ้าจะรักร้องเป็นเพียงก็แต่จะเงยเงยที่ฉลาดมองดูว่าเชยเออเออ
จบไปอย่างสวยงามกับคอสโนวาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ มีความน่ารักใส ๆ แล้วก็มันอยู่ในตัวนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆคอสโนวานะคะหน้าเวทีสักครู่เดียวนะคะ รับฟังคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการค่ะ ก็เลยต้องขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญอาจารย์ชนุดเตชะธนนันท์ค่ะ ให้คำแนะนำน้องๆสักนิดนึงค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีน้องวง Cos Nova นะครับ ก็ สุดยอดครับดีมากๆนะครับ จริงๆได้รับรู้ถึงพลังตั้งแต่เปิดโชว์มา จริงๆถือว่าเป็นโชว์ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเล่าเรื่องอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า อย่างแรกคือเอ่อเอาเพลงบังคับ เพลงชื่อ Into the Light ใช่ไหมครับไว้สุดท้ายถูกไหมครับ แล้วก็สองเพลงแรกมันเหมือนมี movement ที่ดี มีการ เอ่อเรื่องของ introduction ของทั้งสองเพลงแรกที่ค่อนข้างดี เหมือนว่าทำให้เป็นการเล่าเรื่องที่มันทำให้ทั้งกรรมการแล้วก็ผู้ชมเนี่ยติดตามโชว์ของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบอันนี้ขอขออนุญาตชื่นชมนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ มันรับรู้ถึงพลังแล้วก็ในส่วนของ part ของ rhythm section นะครับ จริงๆมี สี่ คนนักร้อง สอง ถูกไหมครับ ก็ก็คือค่อนข้าง tight มากๆนะครับ ทั้งทั้งมือมือกลองมือเบสกีตาร์แล้วก็คีย์บอร์ดแต่ละคนเนี่ยรู้สึกว่าทำหน้าที่ จริงๆที่อยู่ในใจก็คือว่าวงนี้ค่อนข้างมีเคมีที่ดีนะครับ ทุกคนทั้งหกคนรู้บทบาทในการเล่นว่าจะต้องจะต้องเล่นยังไง แล้วก็บทบาทที่เล่นทำแล้วเนี่ยยังมี เขาเรียกสนุกไปกับมันด้วย ทุกแต่ละคนจะจะมี inner ของตัวเองแล้วทำให้ ทำให้ทั้งกรรมการแล้วก็ผู้ชมเนี่ยติดตามโชว์ได้อย่างได้อย่าง ไม่ไม่คลาดสายตาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเมื่อกี้ rhythm section ใช่ไหมครับ ในส่วนของโชว์ในภาพรวมเองก็จะมี ในมุมของการเอา อัตลักษณ์ของดนตรีไทยเข้ามาบวกกับเรื่องของดนตรีสากลก็ทำ เรื่องของการเรียบเรียงได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็สิ่งที่สังเกตก็คือซ้อมมาได้อย่างแต่ละท่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป๊ะไม่มีข้อผิดพลาดอันนี้ก็ดี นะครับ แต่สิ่งที่อยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมจริงๆดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางท่อนให้มี dynamic เพิ่มขึ้นนะครับทำให้มันเวอร์เวอร์ไว้ จะทำให้สะกดคนดูได้กว่านี้นะครับ และในส่วนของ part นักร้องเองทั้งสองคนก็มีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันอย่างได้ชัดเจน นักร้องของผู้ชายกับนักร้องของน้องผู้หญิงก็คือมันเหมือนมันเหมือนตะวันออกบวกตะวันตกอะไรเงี้ยครับถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวนะครับ ก็ขออนุญาตชื่นชมแล้วก็แล้วก็ แสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ชนุตเตชะธนนันท์นะคะ และชื่นชมกับน้องๆคอสโนวาด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ โอ้โห กองเชียร์มาเต็มเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆลงไปพักผ่อนข้างล่างเวทีนะคะ